พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปทุกท่านในการกล่าวธรรมกล่าววินัยในวันนี้นะครับ อลสัสสะกุโตสิปปัง อสิปปัสสะกุโตทนัง อทนัสสะกุโตมิตัง อมิตัสสะกุโตสุขัง อสุขัสสะกุโตปุญญัง อปุญญัสสะกุโตวรัง คนไม่ขยันจักมีวิชาความรู้แต่ที่ไหน คนไม่มีวิชาความรู้จักมีทรัพย์แต่ที่ไหน คนไม่มีทรัพย์จักมีเพื่อนแต่ที่ไหน คนไม่มีเพื่อนจักมีความสุขแต่ที่ไหน คนไม่มีความสุขจักมีบุญแต่ที่ไหน คนไม่มีบุญจักได้พระนิพพานแต่ที่ไหน นะก็ขอเจริญในพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ นั่งในอิริยาบถที่สะดวกสัปปายะควรแก่การฟังธรรมเอามือลงก็ได้นะโยมนะ ก็ขอเจริญสุขสวัสดีในอีกวันหนึ่งวันนี้ วันที่เรายังมีชีวิต มีลมหายใจมีโอกาสได้ลืมตาตื่นลุกขึ้นมาจากที่นอนของเราทั้งหลาย หรือว่ามีใครไม่ได้นอนบ้างไหม <laughs> มีโยมท่านไหนท่านใดท่านหนึ่งไม่ได้นอนบ้างไหมเอออ่ะ ก็ เป็นอันว่า มันก็ต้องมีสักวันแหละที่เรานอนเนาะ <laughs> ก็ยังโชคดีที่เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอยู่ในภพมนุษย์นะ ดีกว่าลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว <laughs> นะวันนี้เรายังอยู่ตรงนี้ก็มาทำ หน้าที่มาทำโอกาสที่มีอยู่ ให้ดีที่สุดในทุกๆวัน มีคำหนึ่งที่พระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่เคยพูดนะโยมนะพระอาจารย์อมรชัยอาตมาชอบมากเลย เป็นคำพูดคำเดียวที่ท่านอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากด้วยซ้ำแต่อาตมาจำได้จนทุกวันนี้นะ ไม่มีคำว่าช้าสำหรับผู้ที่ทำความดีทุกวัน เออนะ เพราะอะไรโยมนะก็เพราะว่าถ้าเราทำความดีไปทุกๆวันนะ หนทางแห่งพระนิพพานก็จะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยก็จะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดีกว่าทำบาปอกุศลก็จะไกลไปเรื่อยๆ หมายความว่าการที่จะเดินเข้าไปสู่พระนิพพานเป็นต้นก็จะเนิ่นช้าไปในเมื่อใจยังติดอยู่กับอกุศล แต่ในเมื่อ ทำกุศลจะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม มันก็เป็นไปเพื่อพระนิพพานใกล้เข้าไปเรื่อยๆ นะโยมนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนปรารถนาใช่ไหมโยม การพ้นไปจากทุกข์นี้ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้แล้ว นะเราก็มาทำบุญทำกุศลกันไปทุกๆวัน นะ วันนี้ ก็จะได้มาแสดงต่อจากเมื่อวานนี้นะโยมนะเรื่องของสุเมธกถายังไม่จบนะ เรื่องสุเมธดาบสนี้มีหลายสำนวนแล้วก็มีหลายที่มีเนื้อหามีรายละเอียดมากมายด้วยกัน ซึ่งท่านก็อธิบายไว้โดยนะ พิสดารในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็อธิบายไว้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่า จะละเอียดทุกซอกทุกมุมไหมก็อาจจะยังไม่ถึงนะอันนี้ก็มาอธิบายโดยคร่าวๆก็คือการนะ เอาอรรถกถาเอาพระบาลีมาแก้อรรถในอรรถกถานะว่าคาถาที่ท่านแสดงไว้ท่านพูดถึงอะไรหมายความว่ายังไงนะ ตอนนี้ก็มาถึง คำที่บอกว่า ประกอบด้วยโทษแปดประการนะบรรณศาลาที่เกริ่นกลด้วยโทษแปดประการนะเมื่อวานนี้ก็ได้แสดงนะโทษเก้าประการของผ้าสาดกแล้วก็คุณสิบสองประการของผ้าเปลือกไม้ บัดนี้สุเมธบัณฑิตก็ได้บวชเป็นสุเมธดาบสเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ใช้สอยปัจจัยคือจีวร จีวรคือผ้าเปลือกไม้นั่นแหละที่มีอยู่ในอาสมบทก็คือบรรณศาลานั้น นะ ทีนี้พอใช้สอย บรรณศาลา ก็พิจารณาว่าเออ บรรณศาลานี้ ดูจะงดงามเกินไปสำหรับเรา แล้วก็เลยพิจารณาว่าบรรณศาลานี้มีโทษอะไรบ้างก็ได้เห็นโทษแปดประการ แปดประการมีอะไรจะได้มาแสดงต่อในวันนี้นะโยมนะที่สัญญาไว้เมื่อวานนี้นะ จริงอยู่ ในการใช้สอยบรรณศาลามีโทษแปดประการ คือหนึ่งจะต้องแสวงหาด้วยการรวบรวมขึ้นด้วยทัพพสัมภาระที่มีน้ำหนักมากมากระทำเป็นโทษข้อหนึ่ง นะ จะต้องซ่อมแซมอยู่เป็นนิจเพราะเมื่อหญ้าใบไม้และดินเหนียวร่วงหล่นลงมาจะต้องเอาของเหล่านั้นวางไว้ที่เดิมแล้วแล้วเล่าๆนี้เป็นโทษข้อที่สอง ธรรมดาเสนาสนะจะต้องตกแก่คนแก่ก่อน เมื่อเขาเข้ามาให้เราลุกขึ้นในเวลาที่ไม่เหมาะสมความแน่วแน่แห่งจิตก็จะมีไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ถูกปลุกให้ลุกขึ้นจึงเป็นโทษข้อที่สาม เพราะกำจัดเสียได้ซึ่งความหนาวและความร้อนก็จะทำให้ร่างกายบอบบางคือไม่แข็งแรงนี้เป็นโทษข้อที่สี่ คนเข้าไปสู่เรือนอาจทำความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่ปกปิดสิ่งที่น่าติเตียนนี้เป็นโทษข้อที่ห้า การหวงแหนด้วยคิดว่าเป็นของเรานี้เป็นโทษข้อที่หก ธรรมดาการมีเรือนแสดงว่าต้องมีภรรยานี้เป็นโทษข้อที่เจ็ด เป็นของทั่วไปแก่คนหมู่มากเพราะเป็นสาธารณะแก่สัตว์มีเลนเลือดและตุ๊กแกเป็นต้นนี้เป็นโทษข้อที่แปด ก็มีโทษทั้งหมดแปดข้อในการใช้บรรณศาลามีอะไรบ้างก็บอกว่า ไอ้การจะสร้างบรรณศาลาขึ้นมาสักหลังก็ไม่ได้ทำได้ง่ายใช่ไหมโยมสร้างกุฏิสร้างวิหารขึ้นมาสักหลัง ก็ต้องใช้อิฐใช้หินใช้ดินใช้ปูนใช้ทรายใช้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กว่าจะสร้างได้ก็ใช้กำลังคนมาก ใช้รถบ้างใช้เครนบ้างใช้รถปูนบ้างรถอะไรบ้างกว่าจะสร้างได้ ก็บอกว่าเออ เสนาสนะ ก็คือบรรณศาลานี่แหละ เกิดจากทัพพสัมภาระที่มีน้ำหนักมากมากระทำ แล้วก็กระทำได้ยาก นี่ก็เป็นโทษข้อที่หนึ่ง จะต้องซ่อมบ่อยๆนะนี่ก็เป็นโทษข้อที่สองนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้สอยมันก็เสียใช่ไหมโยมไม่ใช้สอยเสียไหม เสียเหมือนกัน <laughs> เออเพราะงั้นทำไงดีทีนี้ สร้างมาแล้ว ใช้ก็ ก็ต้องเสียไปสักวันหนึ่งไม่ใช้ก็ต้องเสียไปสักวันหนึ่ง นะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือว่ามัน เสียง่ายมันพังง่ายใช้ก็เสียไม่ใช้ก็เสียแล้วก็ต้องซ่อมแซมอยู่เป็นนิด เขาบอกว่าเมื่อหญ้าใบไม้และดินเหนียวร่วงหล่นลงมาก็จะต้องเอาของเหล่านั้นวางไว้ที่เดิมแล้วแล้วเล่าๆ ก็คือว่า กุฏิในสมัยก่อนโยมกุฏิของอินเดียในสมัยก่อนจะมุงด้วย ใบไม้เหมือนกุฏิมุงจากโยม แต่ว่าของเขาเนี่ยจะมีการเอาดินเหนียวโบกด้วย โบกใบไม้เป็นหลังคาด้วยไม่รู้ว่าเมืองไทยทำไหมนะอาตมาไม่เคยเห็น แต่ว่า ของอินเดียสมัยโบราณทำอย่างนี้ก็คือมุงด้วยใบไม้แล้วก็เอาดินเหนียวโบกไว้ ซึ่ง ในวินัยก็มีด้วยนะว่าพระจะสร้างกุฏิเนี่ยโบกได้กี่ชั้นเพราะว่าถ้าพระโบกดินเหนียวมากเกินไปเป็นยังไงโยม หลังคาก็จะทรุด เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยเนี่ยมีระบุไว้ด้วยว่าโบกได้กี่ชั้นและโบกนั้นจะต้องโบกด้วยการ ยืนอยู่ตรงไหน ห้ามไปยืนโบกในที่ของเขียวเป็นต้นเพราะว่า ในวินัยก็คือว่าพราหมณ์มาตำหนิพระพระไปยืนโบกหลังคาในที่นาเขาข้าวเขาเสียหาย พระพุทธเจ้าก็เลย บัญญัติสิกขาบทขึ้นมา แล้วก็บอกว่าโบกก็ โบกได้ไม่เกินสามชั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะโยมนะโบกได้ไม่เกินสามชั้น ถ้าเกินกว่านี้ไปก็จะทำให้มันทรุดลงมานะก็จะเสียหายได้นะ นี่ก็เป็นเรื่องของ การที่ เสนาสนะต้องซ่อมแซมบ่อยๆนะ นี่เป็นข้อที่สองนะ ข้อที่สามว่ายังไง บอกว่าธรรมดาเสนาสนะจะต้องตกแก่คนแก่ก่อน นะ อันนี้ก็คล้ายๆกับของพระเหมือนกันนะโยมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสนาสนะของสงฆ์นี้ ถ้าตามธรรมตามวินัยแล้ว ถึงแก่ ภิกษุตามลำดับพรรษานะโยมนะ ใครพรรษามากก็เลือกได้ก่อน หรือต่อให้มาเลือกทีหลังก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะให้คนพรรษาน้อย ลุกออกไปแล้วก็ ถือเอากุฏิหลังนั้นก็ได้ เป็นอย่างนี้นะโยมนะ ก็คือว่าต้องให้เกียรติพระเถระก่อน นะ พระเถระอยากจะพักกุฏิเนี่ย แต่เราพักอยู่ สมมุติ พระเถระมาไล่เรา ไม่ใช่ไล่ พระเถระมาให้เราออกไป <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> พระเถระมาให้เราออกไป เนี่ย พูดหยาบคายไปหน่อยนะ <laughs> พระเถระมาให้เราออกไป เราก็ต้องออกนะโยมนะ ถ้าพูดถึงพระนะ ก็ต้องออกให้พระเถระเป็นการปฏิบัติตามวินัย ถ้าไม่ออกก็จะมีอาบัติอีกเหมือนกัน นี่ก็ ก็เลยบอกว่าธรรมดาเสนาสนะเนี่ย ใครมีพรรษามากกว่า ใครแก่กว่า ก็มีสิทธิ์เลือกได้ก่อน แม้เราจะอยู่ก่อนก็ตามแหละ แต่ถ้าเกิดว่าท่านประสงค์ เราก็ต้องยกให้ท่าน เพราะฉะนั้น การที่ มีคนที่จะทำให้เราลุกขึ้นในเวลาที่ไม่เหมาะสม นั่งสมาธิอยู่ก็ตาม ทำภาวนาอยู่ก็ตาม ปรากฏว่าผมจะเอากุฏินี้ เราก็ต้องลุกให้ท่าน ความแน่วแน่ของจิตก็คือสมาธิก็จะเสียไป นี่ก็บอกว่าเป็นโทษข้อที่สาม โทษข้อที่สี่บอกว่า สบายเกินไป เพราะว่ากำจัดเสียได้ซึ่งความหนาวและความร้อน ก็จะทำให้ร่างกายนี้บอบบางเกินไป นะว่าอย่างนั้น พอไปอยู่ในกุฏิเป็นยังไงโยม อุ่นสบายนะหน้าร้อนก็ ไปอยู่ในกุฏิก็เย็นสบายนะสมัยนี้ก็มีพัดลมด้วย มีแอร์ด้วย ก็ยิ่งเย็นสบายไปใหญ่เลยอย่างนี้นะ สมัยโบราณไม่มี สมัยนี้มีนะ ก็ยิ่งเย็นสบายไปใหญ่เลยทีนี้นะ ก็บอกว่าการที่มันสบายเกินไปนี่แหละ ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง ร่างกายบอบบาง นี่เป็นโทษข้อที่สี่ที่ท่านมองเห็น โทษข้อที่ห้าก็บอกว่า เรือนนี้เป็นที่ปกปิดความชั่วได้ จริงไหมโยม กุฏิพระเป็นยังไง แค่เอาม่านปิดปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ปิดกระจก ปิดประตู ปิดหน้าต่าง พระทำอะไรอยู่ข้างในโยมก็ไม่รู้แล้ว จริงไหม โยมก็ไม่รู้แล้วพระทำอะไรอยู่ข้างใน พระจะเปิดหนังดู เป็นอาบัติของพระโยมรู้ไหม โยมก็ไม่รู้ เพราะว่า ปิด ประตูปิดหน้าต่างมิดชิด ก็บอกว่านี่เป็นโทษข้อที่ห้า เพราะว่ามันปกปิดความชั่วได้นะ อาจจะไม่ใช่แค่ ดูหนังดูอะไรหรอกนะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องอื่นเป็นต้นนะ ดูแค่ดูแลกุฏิไม่ดีนะ โดยการที่ปิดไว้ไม่ให้เห็นว่าข้างในมันรก นี่ก็เป็นโทษแล้วนะโยมนะ ไม่ต้องถึงกับว่าดูหนังหรือดูละครฟังเพลง แค่ประมาณว่า กุฏิมันรกปิดไว้อย่าให้ใครเห็น นี่ก็เป็นโทษแล้วเหมือนกัน บอกว่าการปกปิดความชั่วนี้ก็เป็นโทษข้อที่ห้าที่ท่านมองเห็น การห่วงแหนด้วยคิดว่าเป็นของเรานี่ก็เป็นโทษข้อที่หกนะเพราะว่าเป็นยังไงใช้กุฏิ บ่อยๆแล้ว ในเมื่อไม่ทันพิจารณาก็จะยึดติดไปกับกุฏิ กุฏิผมอ่ะ <laughs> ท่านจะมาให้ผมออกได้ยังไงกุฏิผมอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะผมอยู่ของผมมาตั้งนานนะแบบนี้นะ เพราะว่าอุปาทานความยึดมั่นมันก็มีเกิดขึ้นในเมื่อ ใช้สอยโดยพิจารณาไม่แยบคายนะสนิทสนมนานเข้ากับกุฏิ ก็นึกว่าเป็นของเรา นะ นี่ก็เป็นโทษข้อที่หกนะ ธรรมดาการมีเรือน ข้อที่เจ็ดนะธรรมดาการมีเรือนแสดงว่าต้องมีภรรยานี้เป็นโทษข้อที่เจ็ด คืออะไรก็คือบอกว่าการมีเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนมีภรรยานะ ความจริงต้องมีทุกคนไหมโยม ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นจะต้องมีทุกคนคนมีบ้านไม่มีสามีไม่มีภรรยาก็ได้แต่ว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของคนครองเรือน ท่านก็คิดอย่างนี้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนครองเรือน แล้วก็การมีเรือนนี้ ก็อย่างที่บอกว่ามันปกปิดความชั่วได้เพราะฉะนั้นจะซุกซ่อน ใครไว้ข้างในก็ได้ใช่ไหมโยม เออถ้าเป็นพระเป็นยังไง พระซุกซ่อนใครไว้ในกุฏิ เป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามปิดประตูมิชิดโยมรู้ไหม ไม่รู้ นี่ก็บอกว่านี่ก็เป็นโทษของ เรือนของกุฏิเป็นต้นของบรรณศาลาเป็นต้น นี่เป็นโทษ ข้อที่เจ็ดนะก็คือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนบริโภคกามนั่นแหละ ประมาณนั้นนะ โทษข้อที่แปดเป็นยังไงท่านบอกว่าเป็นของทั่วไปแก่คนหมู่มาก คนหมู่มากในที่นี้ก็คือว่าไม่ใช่ มนุษย์นะที่ท่านหมายถึงเอาในที่นี้เพราะว่า ท่านพูดถึงว่ามันเป็นสาธารณะแก่สัตว์มีเลนมีเลือดมีตุ๊กแกเป็นต้นเพราะว่าอยู่กุฏิ ก็จะมีสัตว์เหล่านี้แหละมาอาศัยอยู่ด้วยกับเราเราไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดเวลานะโยมนะ อยู่บ้านเรามีมดไหมมดขึ้นบ้านเราไหมมีมีตุ๊กแกไหมมีจิ้งจกไหมมีเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ต่อให้เราพูดว่าเราอยู่คนเดียวในบ้านก็เถอะในบ้านในเรือนในกุฏิก็ตามแหละ มันจะต้องมีอะไรอยู่กับเราด้วยเสมอ <laughs> เดี๋ยวไม่มดก็ ไม่มดก็จิ้งจกก็ตุ๊กแกอะไรไปตามภาษาหรือต่อให้มันสะอาดเอี่ยมไม่มีจริงๆเอ้า คิดว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมีอยู่ไหมโยม เออก็อาจจะมีก็ได้นะแต่เรามองไม่เห็นเองนะอาจจะมีอยู่กับเราก็ได้นะ นี่ก็เป็นโทษข้อที่แปดนะที่ท่านแสดงไว้ ธรรมดาเสนาสนะทั้งหลายบรรณศาลาเป็นต้นก็มีโทษแปดข้อเหล่านี้ พระมหาสัตว์เห็นโทษแปดประการเหล่านี้แล้วจึงเลิกละบรรณศาลา เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าเราเลิกละบรรณศาลาที่เกลื่อนกลด้วยโทษแปดประการ เออ เห็นโทษของบรรณศาลา เห็นโทษของเสนาสนะเป็นต้นก็เลยเนี่ยงดไม่ใช้เสนาสนะ ถึงแม้จะถูกเนรมิตโดยท้าวเวสสุกรรม เทวดาอย่างดี มีความงดงามมากก็ไม่ใช้ เพราะว่าเห็นโทษเหล่านี้เกิดขึ้น เนรมิตด้วยกำลังบุญของตนเองนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ไม่ใช้ นะ เพราะว่าเห็นโทษนะ อาศัยความมักน้อยจึงไม่ได้ใช้ ข้อว่า เข้าไปสู่โคนไม้อันประกอบด้วยคุณสิบประการนะ อุปาคมิงรุกขมูลังคุเนดสะหุปาคตัง นะ ไม่อยู่กุฏิไม่อยู่บรรณศาลาแล้วไปอยู่ไหน ท่านก็บอกว่าพระโพธิสัตว์ของเราไปอยู่โคนไม้โยม ไปอยู่โคนไม้ ไปอยู่ทำไมโคนไม้นะ ท่านก็บอกว่า พระมหาสัตว์กล่าวว่า เราห้ามที่มุงบัง เข้าหาโคนต้นไม้ที่ประกอบด้วยคุณสิบประการ ในข้อนั้นคุณสิบประการมีดังต่อไปนี้คือ มีความยุ่งยากน้อยเป็นคุณข้อที่หนึ่ง เพียงแต่เข้าไป ก็อยู่ที่นั่นได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องดูแลรักษานี้เป็นคุณข้อที่สองนะ ก็ที่นั้นจะปัดกวาดก็ตามไม่ปัดกวาดก็ตามก็ใช้สอยได้อย่างสบายเหมือนกัน การที่ไม่ต้องบากบั่นนักนี้เป็นคุณข้อที่สาม ที่นั้นปกปิดความนินทาไม่ได้ เพราะเมื่อคนทำความชั่วในที่นั้นย่อมละอาย เพราะฉะนั้นการปกปิดความนินทาไม่ได้นี้เป็นคุณข้อที่สี่ นะ โคนไม้เหมือนกับอยู่ในที่กลางแจ้ง ย่อมไม่ยังร่างกายให้อึดอัด เพราะฉะนั้นการที่ร่างกายไม่อึดอัดจึงเป็นคุณข้อที่ห้า ไม่มีการต้องทำการหวงแหนไว้นี้เป็นคุณข้อที่หก ห้ามเสียได้ซึ่งความอาลัยในบ้านเรือนนี้เป็นคุณข้อที่เจ็ด ไม่มีการที่จะต้องพูดว่าเราจักปัดกวาดเช็ดถูพวกท่านจงออกไปแล้วก็ไล่ไปเหมือนในเรือนที่ทั่วไปแก่คนหมู่มากนี้เป็นคุณข้อที่แปด ผู้อยู่ก็ได้รับความเอิบอิ่มใจนี้เป็นคุณข้อที่เก้า ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์เพราะเสนาสนะ คือโคนต้นไม้หาได้ง่ายไม่ว่าจะไปที่ไหน นี้เป็นคุณข้อที่สิบ พระมหาสัตว์เห็นคุณสิบอย่างเหล่านี้จึงกล่าวว่าเราเข้าอาศัยโคนต้นไม้ นี่นะก็บอกว่าคุณสิบข้อของการอยู่โคนไม้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยยุ่งยากน้อย ยุ่งยากน้อยเพราะอะไรเพราะว่าเดินเข้าไปก็ได้ละเดินเข้าไปก็อยู่ได้ละ ใช่ไหมโยมไม่ต้องจัดเตรียมไม่ต้องทำความสะอาด ไม่ต้องปัดกวาดเช็ดถูก่อนเข้าหรือหลังออก ก็ต้อง ทำความเช็ดถูใช่ไหมโยมทำความสะอาดเช็ดถูในเมื่อเป็นกุฏิแต่ถ้าเกิดเป็นโคนไม้เป็นยังไง ไม่ต้องไปกอดปัดกวาดเช็ดถูก็ได้ก็ไปอยู่เลยก็ได้นะเดินเข้าไปก็อยู่ได้แล้วนะนี่ก็เป็น คุณข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องดูแลรักษามากก็เป็นคุณข้อที่สอง เพราะว่าโคนไม้ก็เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นมีอยู่ต้นเดียว เป็นต้นนะไม่ต้องมีฝาผนังไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องมีอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องปัดกวาดเช็ดถูอะไรเยอะแยะ นี่เป็นคุณข้อที่สองนะ คุณข้อที่สามก็อย่างที่ว่าไปนะจะปัดกวาดก็ตามไม่ปัดกวาดก็ตามก็ใช้สอยได้อย่างสบายเหมือนกันนะต้นไม้ใบไม้มันก็ร่วงหล่นเป็นปกติอยู่แล้ว เราไม่ปัดกวาดเนี่ยมีเตียงตัวเดียวไปตั้ง ถึงเวลาเข้าไปนอนออกมาก็สบายเหมือนกัน นะไม่ต้อง มีนะอยากใยให้รกอยู่บ้านเป็นยังไงโยมพอบ้านรกก็ เครียดนี่รกจังเลยรกจังเลยมองไปทางไหนก็หงุดหงิดรกจังเลยรกจังเลย เอ๊ะ พระเป็นพระก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ รกจังเลยรกจังเลยอาบัติอีกแล้วอาบัติอีกแล้วอาบัติอีกแล้ว <laughs> เครียด <laughs> บางทีบางทีมันก็เออ ทำไมตรงนี้อีกแล้วตรงนี้อีกแล้วเอ้าตรงนี้อีกแล้วเออมันก็เครียดนะ แต่พูดถึงว่าถ้าเป็นโคนต้นไม้ก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอยากย้ายก็ไปเกาะตรงไหนไม่ได้หรือต่อให้เกาะได้ก็ตามมันก็อยู่ของมัน ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะแล้วก็ไม่ได้มีอาบัติด้วยนะโยมนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปรับอาบัติไว้ว่าภิกษุอยู่โคนไม้ ถ้าเกิดมีอยากย่าย แล้วจะเป็นอาบัติไม่ได้ปรับไว้แต่ถ้าเสนาสนะของสงฆ์เมื่อไหร่มีอาบัติ นะก็คือว่าถ้าทำไม่สะอาดไม่เรียบร้อยก็จะมีอาบัติได้ในเมื่อไม่เอื้อเฟื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีใจคิดว่าจะทำอยู่ ก็ถือว่า อาบัติอาจจะยังไม่มีในตอนนั้น คืออาจจะยังไม่ว่างเรื่อง
อยู่ต้นไม้แล้ว
อืม
ใบไม้มันร่วงสุไปทำความสะอาดนะคะ ถ้าไม่กวาดไม่กวาดใบไม้ที่ลานต้นไม้อะไรเงี้ย
เออถ้าไม่กวาด ถ้าไม่กวาด ใบไม้ใช่ไหมโยม อ่า ถ้าเตียงที่ถ้าเตียงนะ ถ้าเตียงที่เอาไปตั้งไว้ใต้โคนต้นไม้เป็นของสงฆ์ อ่าแล้วใบไม้ตกลงสู่เตียงของสงฆ์เราไม่ปัดกวาดก็เป็นโทษ อ่ามันมันอยู่ที่เป็นของสงฆ์ ตรงนั้นแต่ว่าพูดถึงว่าต้นไม้เป็นของสงฆ์ไหมต้นไม้ก็เป็นของสงฆ์ แต่ไม่ได้มีอาบัติในเพราะการที่ไม่เรียบร้อย เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นไม้ก็ก็เป็นของสาธารณะของสัตว์อยู่แล้วใครจะไปทำอะไรก็อยู่ตรงต้นไม้นั่นแหละ มดก็ขึ้นต้นไม้จิ้งจกก็ขึ้นต้นไม้นกก็ขึ้นต้นไม้
ต้นไม้
คือก็ควร อ่า อ่าจริงๆก็ควรจะทำบริเวณให้สะอาด ควรควรจะกระทำให้สะอาดเพราะว่ามันจะได้สบายแต่ว่าถามว่า อาบัติมันจะมีในตอนที่นะ ไม่เอื้อเฟื้อ คือหมายความว่าปล่อยรกเลอะเทอะไปอย่างนั้นแหละไม่สนใจไม่ใส่ใจงั้นก็ อาจจะเป็นอาบัติไปได้นะ หรือต่อให้มันไม่มันไม่ถูกเสนาสนะก็ตาม จีวร ไปตากทิ้งไว้แล้ว ใบไม้มันร่วงตกลงไปแล้วไม่ ทำการซักหรือไม่ปัดกวาดจีวรตัวเองก็เป็นโทษเหมือนกัน ทั้งที่เป็นของส่วนตัวด้วยนะไม่ใช่ของสงฆ์นะก็เป็นโทษเหมือนกันเป็นอาบัติเหมือนกัน เออใครบอกว่าบวชพระง่ายเนี่ย <laughs> ผู้ชายชอบพูดกันเฮ้ย ทำอะไรทำมาหากินไม่ได้ก็ไปบวชมันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> บวชมาแล้วถ้าเกิดว่าทำตัวไม่ดีก็จะยิ่งมีโทษมาก ยิ่งโปรยโทษดูทุลีนะท่านแสดงไว้ คุณเครื่องคุณเครื่องเป็นสมณะที่บุคคล มีแล้วโดยไม่ดีลูบคลำแล้วโดยไม่ดีเหมือนยะคาจับไม่ดีก็จะโดน บาดมือ นะก็คือจะมีโทษให้ฉุดไปนรกได้ฉุดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ พระไม่เหมือนโยมนะโยมนะ พระในถ้ามีอาบัติ พระจะต้องแสดงอาบัติหรือว่าจะต้องออกจากอาบัติอย่างถูกต้องตามวิธีการต้องสังฆาทิเศษก็ต้องไปประพฤติพุทธานวิธี ตามวิธีการถ้าเกิดว่าอาบัติยังติดตัวอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปอบายภูมิได้ นะแต่ว่าสำหรับญาติโยมเป็นยังไงตบยุงทีหนึ่งแปะสมมติตบแปะหนึ่ง ปัดออกไปแล้วก็คิดเอ้ย เราไม่น่าทำอย่างนี้เลยเราจะเราจะแก้ไขใหม่เราจะไม่เราจะไม่ฆ่าสัตว์อีกแล้วเนี่ยโยมก็มีศีลขึ้นมาแล้ว แต่พระไม่ใช่อย่างนั้นนะพระต่อให้พระจะคิดว่าเอ้ยเราจะไม่ทำอีกแล้วแต่ยังไม่แต่ยังไม่ได้แสดงอาบัติ ก็ยังเป็นโทษอยู่ตามนั้น นี่ก็เป็นความลำบากของพระอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะ เออ อ่ะ นี่ก็เป็นคุณข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่สาม <laughs> ไม่ต้องปัดกวาดมากนะที่นั้นปกปิดความนินทาไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีที่ลับให้ปกปิดใช่ไหมโยมนะจริงๆพูดถึงว่าการอยู่โคนไม้เนี่ยสำหรับพระก็ถือเป็นธุดงค์นะ ถือว่าเป็นการประพฤติธุดงค์ก็คือข้อปฏิบัติที่ขัดเกลายิ่งขึ้นไปกว่าศีล ถามว่าท่านทรงอนุญาตไว้ไหมในเรื่องที่การจะทำรั้วทำอะไรก็ทำก็ทำได้ในการประพฤติอย่างหย่อนโยม การอยู่โคนไม้อย่างหย่อนนี่สามารถกระทำรั้วหรือทำกำแพงป้องกัน เฉพาะในจุด ต้นนั้นๆได้ ได้บ้างนะในการประพฤติอย่างหย่อน แต่พูดถึงว่าต่อให้มันทำรั้วทำอะไรไว้มันก็ต้องมีช่องที่เห็นได้อยู่ดีใช่ไหมโยม นี่แหละถึงบอกว่าปกปิดความชั่วไม่ได้ ถ้าเกิดว่าประพฤติอย่างอุกิจก็คือทำรั้วพวกนี้ไม่ได้เลยก็อยู่แต่โคนไม้อย่างเดียวยิ่งปกปิดความชั่วไม่ได้ใหญ่เลย พระจะเปิดหนังดูโยมก็เห็น เป็นยังไงโยม
ไปกางเต็นท์อยู่กับไม้
พระกางเต็นท์อยู่โคนไม้ถือว่าอยู่โคนไม้ไหมเต็นท์ผ้า ใช่ไหมโยมถ้าเต็นท์ผ้าก็ถือว่ายังอยู่โคนไม้ อยู่โคนไม้ใช้
ปกปิดให้คนอื่น
เต็นท์ เต็นท์ผ้า เต็นท์ผ้าใช้ได้นะ เต็นท์ผ้าใช้ได้ เพราะว่าพิจารณาเทียบเคียงจากการอยู่ที่แจ้งนะ ต่อให้ ต่อให้พระจะถือธุดงค์อยู่ที่แจ้งก็ตาม ก็จะต้องมี เอ่อ กุฎีจีวร ก็คือต้องเอาผ้านั่นแหละ มาทำอะไรคลุมไว้ให้เรียบร้อย อืม ก็เอา ถ้า ถ้าให้เปิดโล่งโจ้งเลย พระนอนสบงเปิดก็เห็นหมดดิโยม พระนอนไม่เรียบร้อยโยมเดินไปก็เห็นหมด <laughs> คือมันก็ควรจะปกปิดบางส่วนที่มันจะดูไม่สำรวมไม่งามบ้าง <laughs> ไม่ ไม่ใช่มาอยู่อย่างเปิดเผยขนาดนั้นนะ ถามว่าอยู่ อยู่ขนาดนั้นได้ไหม ก็ถ้าอยู่ได้ก็ดี <laughs> แต่ในเบื้องต้นก็ นะ ควรที่จะสำรวมระวังไปก่อนนะ นี่ก็บอกว่าเป็นคุณข้อที่สี่ เพราะว่าปกปิดความชั่วไม่ได้นะ โคนไม้เหมือนกับอยู่ที่กลางแจ้ง นี่ก็เป็นคุณข้อที่ห้า เพราะว่าก็ไม่มีอะไรมุงอะไรบังมากมาย คล้ายๆกับอยู่ที่กลางแจ้งนั่นแหละ แค่สบายกว่าหน่อยนึงตรงที่มีเงาต้นไม้ ก็ทำให้ร่างกายทนแดด ทนฝน ทนลม เนี่ย ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่อึดอัด ไม่อึดอัดเพราะว่าอะไรโยม ไปอยู่กุฏิบางทีกุฏิอับเป็นยังไง ไปอยู่บ้านบางทีบ้านอับเป็นยังไง หรือบ้านของเต็มเลยรกอยู่อึดอัดไหม อึดอัดนะ แต่ว่าอยู่โคนไม้ไม่มีอย่างนั้น ไม่มีของรก ไม่มีการที่มันจะเป็นกลิ่นอับ หรือการที่มันจะชื้นเป็นต้นก็ไม่มี นี่ก็เป็นคุณข้อที่ห้า ก็คือว่าไม่ทำให้ร่างกายให้อึดอัดนะ ไม่ต้องทำการหวงแหนไว้ นี่เป็นคุณข้อที่หก ก็ต้นไม้มีกี่ต้น มีตั้งหลายต้น ต้นไหนก็ได้ เลือกเอา ไม่ ไม่เอาต้นนี้ก็ต้นนู้นก็ได้นะ นี่เป็นคุณข้อที่หก ห้ามเสียได้ซึ่งความอาลัยในบ้านเรือนก็เป็นคุณข้อที่เจ็ด คล้ายๆกันนะ ได้แสดงไว้แล้วนะ ไม่มีการที่จะต้องพูดว่าเราจะปัดกวาดเช็ดถู พวกท่านจงออกไป นี้เป็นคุณข้อที่แปด ก็คือว่าเราอยู่บ้านเป็นยังไงโยม ลูกชายก็ดี ลูกสาวก็ดี พี่ชายก็ดี พี่สาวก็ดี น้องชายก็ดี น้องสาวก็ดี อยู่ในบ้าน ทำสกปรกรกเลอะเทอะเป็นต้น เราจะปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ออกไป กวาดก่อน ออกไป ไปนั่งตรงนู้นดีๆ